แฟนคลับ Official
แบบพร้อม
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที รีบไง โอเคสวัสดีคนด้วยครับสวัสดีคนด้วยครับผมทีคนครับผมเจอกันที่หน้าคนเดี๋ยว วันนี้นะครับผมมาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับที่มันซึ่งนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย
วันนี้เราจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย
นี่นะครับแล้วก็ไปเจอในคลิปนะทุกคนในคลิปหน้าคน ลงครับ ครับผม คลิปกันเลยไปเลยไปดูคลิปกันเลย ขอดิ
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
อย่านะอย่านะ
โคตรเยอะเลย
ถ้าเกิดการฆ่าขึ้นมานะครับเราจะจำไม่ได้เลยว่ามันเข้าไปใคร
นี่ใคร
ไอ้ปิกาจูเป็น
พร้อมกันไหมเราเดินไปพร้อมกันไหมพี่แล้วก็แบบเดินฝรั่งงงอ่ะเดินไปทางไหน
ไอ้สเต็ปมึงเป็นปะเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ซี่นะซั
สเต็ปเดินพร้อมกันไงโดนช่วงหมดเนี่ย
เดินไปไหน พี่เดินไปไหนอ่ะ
เดินไปในใจได้เปล่าอ่ะ
ฝรั่ง
งงอะ ฝรั่งมาตะฟังเนี่ย วันเดินสักคน
เราจะไปตรงไหนดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดินไปทั่วๆก่อนแล้วมึงอยู่ไหนดีกว่า
พี่อยู่ไหนกันวะเนี่ย
แล้วใครคือใครก่อน
ปิกาจูเป็นไงจบปะ
จริง
แล้วตัวไหนวะ
ตัวทั้งหมดเนี่ย
ตัวหัวสีเหลืองเป็น
ไม่แน่พี่บอมอาจจะเป็นก็ได้
ไม่ พี่เป็นอ่ะคนไหนอ่ะ
ไอเรนโบว์ไม่ได้ไอเรนโบว์
ฆาตกรนะผมตัวนั้นนะฆาตกรครับ
ฆ่ามันนี่ฆ่ามัน
ไล่ตามเรนโบว์ไล่ตามเรนโบว์
มันไม่ฆ่ากันเลยนะเว้ยเป็นคนในกลุ่ม
ไอฟิล์มเป็นละอย่างเงี้ยไอฟิล์มเป็นละ
ใช่
อ่า
อยู่ตรงไหนนะ
ไม่บอกว่าพี่ไม่ฆ่าคนอ่ะ แล้วพี่ถือดาบทำไมอ่ะทำไมว่าพี่ไม่ฆ่าคนอ่ะ
เนี่ยเจอแล้วไอ้เหี้ยที่เป็น มันถืออาวุธเนี่ย
เนี่ยไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
แล้วใครคือใครวะเนี่ย นี่ไงมันถือ pickaxe เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเอา
ใครอ่ะ
ใครพูดภาษาอเมริกาวะเมื่อกี้
พี่ไหนพี่กระโดดหน่อยดิพี่กระโดดหน่อยกระโดด
เนี่ย
กระโดด
นู่นเหรอ
พี่อยากโดนดิวะ
กระโดดดิกระโดดดิใครอ่ะ
ใครอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
เรากระโดดดิไอ้ฟิล์มมึงกระโดดดิ
อ๋อนี่มาละ
ใครวะอ่ะ
เยี่ยทีเนี่ยทีท้อ
แล้วไม่มีใครฆ่าเลยเหรอวะ
เดี๋ยวนี่ใครอ่ะโอ้ยมันต้องดงไปกระจูเลยแหละมันไม่มีใครฆ่าเลย
มันไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ย
มันล่อซื้อผมเนี่ย นี่ไงนี่ไง ว้าว
ผมเป็นว่ะ
เฮ้ย แล้วมึงคนไหนเนี่ยมึงเป็น
อันนี้กูเป็นอันนี้กูเป็นกูพูดจริง
ผมก็เป็นผมก็เป็น
กูพูดจริงกูพูดจริงกูพูดจริง
ไม่ต้องบอกว่ายูทูบเบอร์เป็นได้ง่ายๆแน่นอนแต่คนไหนก่อน
เปอร์เซ็นต์เป็นไม่เยอะนะปรับใหม่แล้ว
คนไหนก่อน
เป็น murder
ไอ้เหี้ยมันหาใครไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
ใคร
ปิกาจู
ปิกาจู
ไหนตัวไหน
ปิกาจูไหน
ตัวไหน
ปิกาจูเป็นไอ้เหี้ย
ไหนตัวไหน
ปิกาจูไหนแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แล้วชิบหายแล้ว
ไข่วะเนี่ย
มึงถอดหน้ากากที่เคยเป็น
ปิกาจูเป็น
โอ้โห
ศพใครนอนอยู่นี่วะปิกาจูต้นไหน
เต็มบ้านเต็มเมือง
ไม่รู้
ปิกาจู
นะแต่เป็นกูที่โดนคนแรกไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเริ่มแฝงตัวละอ่ะเหี้ยแฝงตัว
แฝงตัว
ระบบแฝงตัวเหรอมึงอ่ะมึงออกมาซ้ายแก่ใครเป็นอ่ะ
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลย
อย่า
โอ้โหอำมหิตขายทัว
ไอ้เหี้ย
ใคร
โคตรเนียน
วัดเฮ้ยธนูดอกไปยังวะ
เงียบเลยแล้วคนเป็นเงียบ
ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์
ตายกันเยอะ
ตายจริงเหรอบอม
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคนเป็นเงียบด้วยอะ
ใครเงียบๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ครับไม่รู้
ไม่ได้เป็นตอนนี้นะเปล่า
ไม่ใช่อย่ามาบัฟใจสิ
เออ
ไอ้เหี้ยขี่ม้าไล่ล่าคนเนี่ย
เรียบร้อยขี่ม้าล่าคน
โอ้โหขี่ม้า
ไอ้เหี้ยโคตรอำมหิตขายทั่วเลย
อ๋อ
เอามาหิดไว้
โอ้
ไอตัวขี่ม้าไอขี่ม้านี่เป็นใช่ไหมพี่คนขี่ม้านี่เป็นใช่ไหม
ใช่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 
ขี่ม้าขี่ม้า
เป็นขาบอยเหรอ
ลงไปแล้ว
หือยิงนั้นยิงนั้น
มีคนกำลังจะ
ฮีโร่
โอ้ไม่ได้เป็นเลย
โอ้ไม่ได้เป็นเลยว่ะ
เออ
ไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
ใช่เหรอพี่บอม
ไม่ได้เป็น innocent เลยไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
ไอพี่เชื่อเปล่าตานี้บอกว่าพี่เป็น
นั่งไงวะพี่
ไม่ได้
จริงเหรอ
เป็นที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
งานไว้ว่างานไว้
เร็วเกิน
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะไอที่ล่องสลิงอยู่น่ะใช่ปะ
อะไรนะชื่ออะไรนะล็อกสลิง
แล้วมันชื่ออะไรอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่เมื่อกี้มันดีแต่ดับแต่ไม่รู้
มันไม่มีชื่อ
บินมั่วนะ
มันไม่
มั่วโทษทีโทษทีครับโทษทีด้วย
มัวบ้านงานนะ
เอาไปทั่ว
เป็นหน
ไปกันไปป่ะเนี่ย
ในกฎในกฎเนี่ย
ไอ้
ใครเว้นใครเว้น
ใครมันเป็นวะเฮ้ย
เอาหิมะปาใส่
ปิกาจูเป็นปิกาจูเป็น
ไป
เด็กชิโร่เป็น
ไปที่ไหนอ่ะ
ปิกาจูมีกี่คนแล้ว
เอาไงดีเอาไงดีทุกคนได้แล้วได้ธนูแล้วคนไหนเป็นคนไหนเป็นคนไหนเป็นฮีโร่มาแล้ว
ปิกาจูปิกาจู
ปิกาจูตัวที่3เป็น
ยิงตัวเองก็ได้ไอ้กบมึงเป็นปะเนี่ยไม่กบเดินผ่านไปแล้วฮะกบมึงตามหลังกู
ไอ้กบเก็บหิมะป่าเล่นเลย
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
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 ได้ปีเตอร์กูบอกป้าเมย์ไอ้เหี้ย
ไป
สไปเดอร์แมนอยู่ไหนอ่ะ
โนเวย์
โนเวย์
เฮ้ยเอาอยู่ตรงที่โหด
มันไล่กูมันไล่กูเฮ้ยเก็บธนูเก็บธนูยิงมันเก็บธนูยิงมัน
ไว้
ไม่โหกูเป็นฮีโร่อีกแล้วโคตรแอกเลย
เฮ้ยชื่อสไปเดอร์แมนอีกแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
ทีมไนท์นะให้นี่ทีมไนท์
เฮ้ยกบตัวเดิมไหมน่ะ
โย่เดี๋ยวรถไฟเอออย่าโดนชนจังเลย
ทีมไนท์
เราไปยืนกลางรถไฟอ่ะ
เนี่ยเรายืนตรงหน้ากันหมดอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกบ
ลองไหม
อ่ะมันจะได้ทองเยอะเลย
มันจะได้ทองเยอะมากนะเว้ย
จริงจริง
จริงเหรอ
มึงลองยืนเฉย
ๆก็ครั้งที่แล้วเรามาถ่ายด้วยกันยังโดนชนตายอยู่เลย
รอดูเลยรอดูเลย
เนี่ยยืน
โดนหลอก
รถไฟกันทุกคน
ใช่
เวลาคุณปิกาจูคนใคร
ได้ถูกไหมว่าใครเป็น
สรุปแม่งไม่มีใครเลยที่ในแบบพวกเราเป็นตายฟรี
สไปเดอร์แมนอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ไอ้ใครเป็นปิกาจูครับ
เฮ้ยนี่มาหอนมาหอน
ไงดีทุกคน
ได้ทองแล้วได้ทอง
รถไฟบัส
โอ้ย
ได้ยินเสียงคนฆ่าได้ยินเสียง
เฮ้ยปิกาจู
เป็น
ปิกาจูเป็นปิกาจูเป็น
ตัวไหนอ่ะตัวไหน
โอ้โหบอมครับได้เก็บศัตรูแล้วได้เก็บศัตรูแล้วเฮ้ยไหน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 กระโดดดิกระโดดดิเออกระโดดหมดเลยเห็นไหมกูว่าแล้วไปดีกว่าสวัสดีจ้าชื่อทีคงจ้าเฮ้ยอย่าเก็บทองกูนะต่อยแม่งเลย
เฮ้ยใครเนี่ย
ผมเอง
สวัสดีครับใครครับ
ผมเอง
โอ้ยไอ้กูจะเก็บทอง
อย่าครับผมเลยอย่าครับผมเลย
ใครวะเนี่ย
กูไม่ได้อยู่กับใครเลยพูดทำไมนะ
โบ๊ะเดินไปเดินมาโบ้ง
ปังอย่าไป
แตกเลย
นอกเลยไหน
อยากโดนตัวแตกจังเลยอ่ะเอาเลยเอาเลย
ปิกาจูเป็นปิกาจูเป็น detective
เฮ้ยพี่ว่าไม่พิมพ์อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
เย้พิมพ์อะไรอ่ะ
มึงลองพิมพ์ easy ดิ
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยใครตัวแตกแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ของข้างกันตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูนิ่งไงกูไม่สู้
เฮ้ยใช่ไง
ใครเป็น
เฮ้ย
หน้า
ปิกาจูเป็น
ต่อหน้ากูเลย
ปิกาจูอีกแล้วเหรอโอ้โหยี่โคตรเร็วปิกาจูเนี่ย
สวัสดีปิกาจูเราปิกาจูนะ
ตัวไหนวะเป็นหรือเปล่าเราอ่ะ
ใครครับนี่ใครครับนี่
แขนเล็กๆหน่อยอ่ะแขนเล็กๆหน่อยอ่ะ
โอ้โหแล้วใครแขนใหญ่วะ
โอ้โหแล้วแขนโอ้ย
เอ้า
แขนใหญ่อยู่คนเดียวพี่ดูแขนใหญ่
สเต็ปอุ้ยหรือเปล่าไอ้กิวมึงเป็นนะเปล่า
เต็มอุ้ย
มันมีปิกาจูคนนึงที่ใช้แขนใหญ่อ่ะ
เอ้า
ปิกาจูที่ใช้แขนสตีฟ
โอ้โหกูเจอศพ
นี่ไง
เฮียเรียบร้อย
ไอ้บอไอ้บอ
เราใช้แขนสตีฟ
ใครเป็นวะ
เลยดีกว่า
ปิกาจูเป็น
เอ้าเฮ้ย
ไหนอ่ะ
ปิกาจูเป็น
มึงกับกูอ่ะเราสามคน ไม่รู้อ่ะ
เอาเหลือตัวเดียวนี่หว่า
ไม่09ก็ซอสเอ็ดไอ้เหี้ยเพราะกูไม่ได้เป็น
หายแล้ว
ใครเป็นนะ
มึงฆ่ากันก่อนกูได้รู้ว่าใครเป็น
พวกมึง3-4 คนนั่นแหละ
แบบนี้เอาแบบนี้นะกูอยู่อเมริกามาฆ่ากูหน่อยเถอะ มึงอยากโดนฆ่าอยู่อเมริกาเนี่ยอยากโดนอุ้ยเนี่ย
นี่ไงซอสเอ็ดอ่ะเดียวไง
อยู่ดีๆ09ก็เป็นฮีโร่เฉยเลยโอเคครับก็ขอบคุณทุกคน
อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์กันด้วย
ครับผมจะเที่ยวเป็นขอส่งได้เลยก็ขอเลยนะครับจุ๊บไปนะครับมัวมัวมัวจะดู ไปฮะ จบคลิปสักทีเฮียเจ็บคอใช่ไหม
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนละทมเพื่อเธอฉันแทบ